นอนเลยนอนเลย
เป็น ตายแล้วไงเนี่ยฮะ นิ่งกิ๊บเลย นะไอ้ปิงตายแล้ว
เธอว่าเราขี้เหร่วะซาน เธอก็ให้โอกาสเราใส่ฟิลเตอร์ก่อนติ เธอสิมาถ่ายกล้องสดใส่เรามันก็ขี้เหร่ตัว เออ ก็เราไม่ได้หน้าใสคือเขานี่ เราดำคือลืออยู่เธอก็ให้เราใส่ฟิลเตอร์ก่อน โอ้
ไปไหนมา ฮะมึงไปไหนมา เป้ง เฮ้ยอะไรวะ เกี้ยวไอ้เกี้ยว เสียงโวยวายเกี้ยว ตายอยู่นี่ เฮ้ย
ป๊าบเขาให้
ตูดมันไหมปั๊บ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 เลย
เว้ย
อ้าวอ้าว
จิ๊ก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 
เป็น
แอปแวร์ถ่ายรูป
โอ้ยหูลีแล้วน่ากลัววะ ตูดมึงนี่ตูดมึงเนี่ย เป็นไร มึงจะแพ้ นอนดีดิ เป่ง เป่ง อิ่มยังอะ เอาอีกป่ะ นี่ เนี่ยเอาป่ะล่ะ อ่ะแหม แลบลิ้นแลบลิ้นเออเอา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 สิเอาสิเอา เอา ไปไหนมา หายไป ยังไม่ได้ไปร้านค้าเลย ไป ไป ทำไมเลย ฮะ เป็น ลิงจุ๊บปากด้วยอุ้ย เอา
ตัวใหญ่จริงนะมึงอะ
ไก่ให้ดู
อืม อืมอืม
อ่าลุงอุ้ม
เอาลุงว่าถึงไหม
ห้าโล
ไม่รู้อ่ะ ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงก็ใกล้เคียงกันมีว่า
เนาะ อืมใหญ่ยิ่งเลย ว้าวตัวไหม
นะครับเราไปหา ต้นตำแยแมว ให้ไอ้ปิงมันนะครับ นี่เลยหนึ่งต้น นี่ครับ นี่เขาเรียกตำแยแมว แมวมันชอบกินรากมันนะครับ อ่ะ ไปอ่ะ เอาวะอ่ะ อืม อายุนะ อ่ะ เอาอยู่นะเอา เอา เออ มึงล่อบนหลังคาเลยนะเปง โอ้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 
สูงเลยเนาะ
โอ้
อะไรเด้อกินอะไรนะ
บ้า